หลังจากรอดช่องแคบแห่งความตาย Odysseus และลูกเรือก็แล่นเข้าสู่เกาะของเทพเฮลิออส ที่เงียบสงบแต่เต็มไปด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์อันน่าหวาดเกรง ทีรีเซียสเคยเตือนเขาอย่างหนักว่า ห้ามแตะต้องวัวของเฮลิออสเป็นอันขาด เพราะนั่นคือสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีมนุษย์ใดควรล่วงละเมิด แต่พายุที่ไม่หยุดพัดทำให้พวกเขาติดอยู่บนเกาะนานหลายวัน อาหารเริ่มขาดแคลนและความหิวก็กัดกินหัวใจของลูกเรือทุกคน Odysseus สั่งไว้ชัดเจนว่าให้หลีกเลี่ยงฝูงวัว แต่เมื่อเขาหลับลูกเรือที่สิ้นหวังก็ตัดสินใจทำสิ่งที่ห้ามที่สุดฆ่าวัวศักดิ์สิทธิ์เพื่อนำมากิน ทันทีที่เฮลิออสรู้เขาก็โกรธเกรี้ยวและร้องขอความยุติธรรมจากเหล่าเทพ ว่าหากไม่ลงโทษพลังของเขาจะไม่ส่องสว่างโลกมนุษย์อีกต่อไป เทพซุสจึงตอบรับคำร้องและเตรียมลงโทษที่โหดที่สุดเพื่อรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎสวรรค์ เมื่อเรือออกจากเกาะได้ไม่นาน ท้องฟ้าก็มืดลง สายฟ้าของซุสฟาดลงกลางทะเลแตกเป็นแสงสว่างวาบ เรือทั้งลำก็ถูกทำลายราวกับไม่เคยมีอยู่ Odysseus เป็นเพียงคนเดียวที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ เขาถูกซัดไปบนผืนทะเลกว้างด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสูญเสียและสำนึกผิด